สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พบกับช่อง เจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด ป้ายานบานตะไทย ได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในกลุ่ม FC ทีมงานทนายประชาชน โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า ฟังผ่านๆแล้ว แม่พระแสนดี ถึงพ่อแม่จะไม่ดีกับตัวเองยังไง ไม่มาช่วยล้างจานถูบ้านให้ยังไง ลำเอียงยังไง พ่อแม่ ก็คือพ่อแม่ ที่เราต้องเคารพ ทำให้ท่านสบายใจ แต่ฟังไปฟังมา เย้ย เปร่งเปร่งหู หรือคุณว่ายังไงคะ
แต่สำหรับป้านะคะสำหรับป้าก็ พ่อก็อยู่นี่นะคะแม่ก็อยู่โน่น สิ่งสำคัญก็คือ ในความคิดของป้านะคะ ป้าจะทำอะไรป้าก็จะ ในความรู้สึกป้าก็จะนึกถึงพ่อกับแม่ถึงแม้ว่าทุกคนจะมองว่าแม่ไม่ทำไมเป็นอย่างงู้นอย่างนี้แม่ไม่ มาช่วยแม่ไม่เป็นกลางไม่อะไรอย่างเงี้ยทำไมถึงไม่ว่าไม่อะไร สิ่งที่ป้าคิดนะคะตั้งแต่เกิดเป็นลูกมา คือพ่อแม่นะคะพ่อแม่ถึงแม้แต่ว่าบางทีอาจจะไม่เข้าข้างเราหรือว่าอาจจะไม่เห็นเราในสายตาหรือว่าอาจจะไม่เข้าใจเราอะไรอย่างนี้แต่ว่าความที่เขาเป็นแม่ผู้ให้กำเนิดหรือเป็นพ่อผู้ให้กำเนิดเรา สิ่งหนึ่งที่ป้าคิดก็คือถึงแม้เขาจะทำอะไรที่เรารู้สึกว่ามันไม่ถูกต้องนะมันไม่ดีนะ แต่เขาก็คือ พ่อแม่เราอะนะพ่อแม่ ตรงนี้นะคะก็เลยว่า ทำอะไรยาก พ่ออยากให้ ป้าพยายามที่จะตั้งแต่เกิดเรื่องมานะคะถึงแม้แต่ก่อนพ่อป้าก็จะไม่มาอยู่กับป้านะ ไม่ได้มาอยู่กับป้าก็อยู่ทางโน้นหมดนะคะแต่สิ่งหนึ่งที่อยากให้ ที่ป้าไม่อยากจะทำอะไรที่มันรุนแรงก็คือพ่อแม่ ไม่อยากให้พ่อแม่ต้องลำบากใจหรือเสียใจไปมากกว่านี้
หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียล ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า ทำอะไรก็ไม่เจริญหรอก ประเภทนี้ รอดูเถอะครับเวลานับถอยหลังแล้วตัวเองก็เป็นแม่คน มีลูกสองคนก็น่าจะรู้ว่า แม่รักลูกเหมือนกัน เพียงแค่ความห่วงใย อาจจะต่างกันแต่ความรักลูกนั้นคือรักเหมือนเหมือนกัน เอียงชัดๆป้า โอ้ยแม่ จุดๆหนูไม่มีเวลา มาปกป้องแม่หรอกนะ ไอ้ติ่งรูตูดของหนูคนไหน มันด่าแม่ แม่ต้องหนักแน่นสิแม่ เพราะหนูไม่มีเวลาว่างจริงๆ ต้องรีบตักตวง เอาเงินเข้ากระเป๋า ให้เยอะที่สุด ต้องดูแลปัวตัวทำเงิน ไม่มีแม้แต่เวลาจะทำงานบ้าน จนต้องให้คนใช้ มาทำให้ แม่ก็เห็นเห็นอยู่ เกิดหนูสิ้นอิสรภาพพร้อมกับปัว ใครจะดูแลบริษัทดูแลลูกๆใครจะมาช่วยใช้เงินที่หนูหามาได้ หลายสิบกระสอบล่ะ อดทนหน่อยนะแม่จ๋า ให้ไอ้น้องชายหน้าขาวมันปกป้องแทนไปพลางๆก่อน นางเอกไม่ได้พูดแต่เป็นส่วนหนึ่งในนิทานครับ ไม่รู้จะหัวเราะหรือร้องไห้ดี ฮ่าฮ่าฮ่า ก่อนจะไปพิจารณาพ่อแม่ พิจารณาตัวเองก่อนไหม กลับไปทบทวนลำดับเหตุการณ์ใหม่ซะนะ ว่าจุดเริ่มต้นคือ 1. น้องทำคอนเทนต์กับสามี 2. จบด้วยการ ที่ต่างคนต่างลบคลิป 3. ยูทูบเบอร์มาว่าน้อง 4. น้องด่ายูทูบเบอร์กลับ 5. ขอโทษยูทูบเบอร์ 6. ยูทูบเบอร์ไม่จบแต่ลามปาม 7. ไปถึงทนาย ถอนตัว 8. ไปถึงแม่ 9. ลูกฝั่งยูทูบเบอร์ไม่ปกป้องแม่ คำถามคือ ทนาย กับแม่เกี่ยวไรด้วย คนลืมตัว ลืมผู้มีพระคุณทุกคนหรอก ใครก็หลอกได้แต่หลอกกฎแห่งกรรมไม่ได้ กฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอ นางเอกสันหลังยาว ยังไงยังไง แม่ก็ห่วงลูกๆทุกคนนะแตน คนไหนห่วงมากก็จะดูแม่ ว่าเคี่ยวเข็นคนคนนั้นนะแตน หอกหักสากกระเบือ เสียงออเด แว่วมา นางไม่ควรเอ่ยไรๆทั้งสิ้น พ่อกับแม่ถ้ายังเป็นคน คนที่จะสงบเสงี่ยมเจียมตัว ไปหัดพูด มาใหม่ นะเธอสตรอเบอรี่ ยกสวนเลย ว่าไม่อยากให้พ่อแม่เสียใจ และไม่อยากจะให้พ่อและแม่ลำบากใจไปมากกว่านี้ คำคำนี้ ทำให้คิดถึงตอนนางขึ้นบ้านใหม่ ก็ไม่เห็นเชิญแม่ไปร่วมงานขึ้นบ้านใหม่ด้วย และ ตอนมีคนมาด่าแม่ตัวเองก็ไม่เห็นออกมาปกป้องแม่ตัวเองเลย แบบนี้นะหรือ ที่ว่า ไม่อยากให้พ่อแม่เสียใจ และไม่อยากให้พ่อและแม่ลำบากใจ สงสารยายจัง พูดเหมือนดูดี มึงน่ะแย่ มีปัญหาฝั่งโน้นตระกูลใหญ่ไม่เห็นสักคน พ่อรวยฝั่งตระกูลใหญ่ขายบริษัทมาอยู่บ้านฮ่าฮ่าฮ่า แบบนี้ มันว่าแม่ลำเอียงนะ แค่พัวพัน ที่มีส่วนทำให้หลานตาย แม่ยายก็ทุกข์ใจเกินทุกข์ไปแล้ว อย่ามาพูดว่า ไม่อยากให้แม่ทุกข์ใจมากไปกว่านี้ เถิกเอ๋ย มันไม่มีอะไร ที่จะทุกข์ใจมากไปกว่านี้อีกแล้ว มึงเป็นลูกที่หลุดออกไป อยู่กับมาร มันยากที่จะเอาความรักของแม่กับลูกมาดึงให้มึงกลับมาเป็นคนดี ที่เขาเป็นกันได้อีกแล้ว มึงขายจิตวิญญาณของมึงให้กับมารร้ายไปแล้วรู้อย่าง เวรกรรมเวรกรรม ฟังแล้วคำพูดไม่มีความจริงใจ คำว่าพ่อแม่ ยังไงท่านก็ต้องมีความสำคัญต้องรักท่านแต่นี้กลับเห็น แม่ตัวเองเป็นคนอื่นไปได้ พูดได้คำเดียวค่ะ เลวทรามมากๆที่ทำอยู่ทุกวันจนปัญหาเกิดมากมายขนาดนี้ได้ตำแหน่งจำเลย มาครอบครองทั้งคู่ขนาดนี้ยังกล้าพูด ไม่อยากทำให้พ่อแม่ลำบากใจพูดได้ไง ที่ปัญหาใหญ่จนวุ่นวายดังกระฉ่อนไปทั่วประเทศคิดว่าเรื่องดีหรือ นี่แหละปัญหา ที่ฆ่าพ่อแม่ทั้งเป็นเลยนะ เป็นแม่คนมานานแล้วนะเป็นแม่คนมานานแล้วนะ ยังไม่รู้สึกว่าที่ทำอยู่นี่ปัญหาใหญ่สุดๆแล้วนะ คิดไหมว่าพ่อแม่ห่วงด้วยพร้อมกับอับอาย ที่ทำไม ลูกเป็นได้ถึงเพียงนี้ ยังคิดว่าตัวเองดีอีกหรือไม่แปลกนะ ที่วันแม่ปี63ที่จะไปไหว้แม่ ดูแล้วตอนแรกไม่เข้าใจก็สงสารนะ ที่แม่ไม่ให้ไหว้ ออกกล้องเพราะแกคงเริ่มรู้แจ้งแล้ว ว่าพากันทำร้ายหลานจริง หยุดแสดงละครได้แล้วมั้ง สงสารลูกชายทั้งสองบ้าง โตขึ้นเขาจะอายคนนะ หรือว่าไม่เป็นไร แค่มีเงินให้ใช้ ก็พองั้นสิ แม่จะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่ แม่ต้องอยู่เหนือคนอื่น แม่คือพระในบ้าน จะโกรธจะเกลียดยังไง แม่ก็คือแม่ ในโลกใบนี้ไม่มีใครสำคัญไปกว่าแม่ คำพูดย้อนแย้งกำกวมนะเธอ ไม่กล้าแม้แต่ยกย่องพ่อแม่ เวรกรรมจริงๆ